สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเมนู ต้มขมเศษเนื้อกันนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ วิธีทำและขั้นตอนต่างๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป สวัสดีครับ